ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เรากลับมาดูอุปกรณ์ OTG แล้วก็อุปกรณ์ Converter ที่เรามีอยู่ว่าสามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์และก็แอปตัวไหนได้บ้าง ในส่วนของ EP นี้นะครับจะเป็น EP 2 ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้ว อุปกรณ์ในวิดีโอนี้ผมมีอยู่แล้วก็ลองใช้งานกับแอป แล้วก็เล่นเกมที่มีอยู่ข้างล่างนี้นะครับซึ่งหากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ในส่วนของ OTG ตัวนี้จาก EP ที่แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์แบบแยกเป็นฝั่ง Type C หรือ Micro USB 2 แล้ววิดีโอนี้นะผมจะมาพูดถึงการต่อกับจอยสาย USB เมื่อเราทำการ connect ชุดนี้เสร็จกับโทรศัพท์ของเรา แล้วนำจอยสายไปต่อ ถ้าเกิดเป็นจอยสำหรับอุปกรณ์จอยที่รองรับอยู่แล้ว มันจะมี 2 ฝั่งคือมี cursor mouse สามารถให้เราเลือกอยู่ตรงกลางของจอย แล้วก็พอเรากดเลือกมันก็จะมีไฟซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดกดอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะมีในส่วนของ cursor mouse ขึ้นมา หรือกดอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนนิ้วของเราไปสัมผัสกับหน้าจอ ก็จะเลื่อนได้ลองทำดูนะครับ เมื่อเราต่อกับอุปกรณ์ชุดนี้แล้วนะครับเป็นจอยสายแล้วนะ ในส่วนของแอปที่รองรับก็จะมี Panda Gamepad ลักษณะการทำงานเราก็ต้องทำการ activate เหมือนกันกับ Panda Mouse Pro นะครับ การใช้งานกับตัวเกมเหมือนกันสามารถเล่นได้กับ PES 2021 PUBG ตัวเก่า ในส่วนของ PUBG New State นะครับไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากว่ามีการป้องกันการใช้งาน OTG หรือการแก้ไขระบบข้อบกพร่องของโทรศัพท์นะครับ ในส่วนของ Free Fire เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนผมยังทดลองดูยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าเหมือนจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ในส่วนของ Octopus ไม่สามารถล็อกอินเฟซได้ลองเช็คดูก่อนแล้วกันในส่วนของการใช้งานนะครับ ต่อไป Call of Duty และ ROV นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้นะ จะเป็นในส่วนของการใช้จอยนะครับ มีการ activate นะในส่วนของตัวนี้ หากจะทำการ activate นะครับ ผมแนะนำให้เป็นคอมพิวเตอร์จะดีกว่า หากไม่มีคอมนะครับ ให้เรามาใช้แอปพลิเคชันตัวที่ 2 นะ ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวที่ 2 นะครับ ก็จะชื่อว่า Mantis Gamepad Pro นะครับ สามารถใช้งานได้กับเกมทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นในส่วนของ PUBG New State ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาทำมาเพื่อป้องกัน OTG นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้ แต่แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้งจอยบลูทูธนะ ถ้าเกิดว่าเราลองใช้เป็นระบบบลูทูธแล้วลอง test ดูอาจจะได้ก็ได้นะครับผมวิดีโอการใช้งานในส่วนของจอยบลูทูธจะเป็นวิดีโอต่อไป เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทราบว่าเป็นอุปกรณ์ตัวไหนได้บ้างนะครับ ต่อไปจะเป็นแอปพลิเคชัน Octopus ซึ่งแอปตัวนี้สามารถเล่นได้แค่ในส่วนของเกม Free Fire แล้วก็ PES 2021 ถ้าจะให้ดีในส่วนของ PES 2021 เราต้องซื้อการล็อกอินจาก Google นะ 175 บาทก็จะได้ทั้ง PES 2021 นะครับ แล้วก็การล็อกอินผ่าน Google ของ Free Fire ด้วยนะครับ ซึ่งหากเราซื้อในส่วนของแอปพลิเคชัน Octopus เราจะสามารถเซฟปุ่มกดที่อยู่หน้าจอของเราได้ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ OTG แบบนี้แล้วก็ใช้งานกับจอยสายแอปพลิเคชันที่รองรับก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากใครมีเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับเผื่อ พี่ๆน้องๆหรือคนอื่นที่สนใจนะครับเข้ามารับชมจะได้เป็นการเผยแพร่ไปด้วยกันนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ